มื้อนี้พ่อใหญ่วินัยเลาไปส่งของ ข้อยก็เลยได้นั่งวินมาผู้เดียว ข้อยประทับใจวินแรงมื้อนี้ เลาพาข้อยขี่รถแบบนุ่มนวล แต่กี้อะข้อยเคยขี่วินมาน่ะนะ พาข้อยขี่แบบซิ่งจนข้อยได้หยุมโปรตีน <laughs> ก็สิเป็นปกติเวลาแม่กลับมาจากทำงาน ลูกชายข้อยก็สิดีใจเป็นพิเศษ ดีด๋าคัก กลับมาแล้วข้อยก็สิมานั่งเล่นกับลูกชายข้อยซะก่อน ข้อยเลิกงาน 6 โมง ข้อยก็เลยย่างไปตลาด ข้อยไปเห็นพ่อใหญ่อันหนึ่งเลาเฒ่าเฒ่า เลามาขายโตอิหยังบุนี่ มีไก่กับต่อ ข้อยก็เลยซื้อนำเลามาสามโต ข้อยสิโตนเลา ข้อยสิเอามาใส่รถกระบะข้อย เวลามันตกหลุมมันก็สิดึ๋งๆ ดี เป็นตาฮักข้อยว่า เริ่มแรกเลยข้อยก็สิเอามาอ้างลูกชายข้อยก่อนว่ามันสิสนใจบ่ มันก็บ่สนใจคือเก่า สิ่งที่มันเล่นก็เป็นหมวกพ่อมัน ตุ๊กตามันมีหลายโตเด้จ้ะ แต่ว่ามันบ่เล่น สิ่งที่มันเล่นก็สิเป็นถุงเท้า ถุงเท้าก็ต้องใส่แล้วเท่านั้นได๋มันจั่งเล่น <laughs> หมวกโตนี้นี่ก็บ่ได้ซักจักเทื่อ มันมัก กับข้าวอยู่ตลาดก็หลายคัก จักข้อยสิกินอิหยัง ย่างตลาดบักโดนหนึ่ง ข้อยก็ได้กับข้าวมาอย่างหนึ่ง เรื่องของเรื่องคือข้อยสิมาเคลียร์กับข้าวพันปีที่ข้อยแช่ฟรีซไว้นั่นล่ะจ้ะ ข้อยเฮ็ดกับข้าวหลายหลาย เวลาที่ข้อยกินบ่เบิดข้อยก็สิแช่ฟรีซไว้ ช่วงนี้ข้อยต้องเคลียร์กับข้าวพันปีในตู้เย็นข้อยออกให้มันเบิด กินอันเก่าๆ ให้มันเบิดเพื่อสิได้เก็บอันใหม่อีก <laughs> ย้านกินบ่ทันแล้วมันสิกลายเป็นแนวอื่น นั่งเล่นกับพ่อโลจักคราวก็ได้เวลาพ่อใหญ่วินัยกลับมาแล้ว ข้อยก็สิเอากับข้าวพันปีในตู้เย็นนี่ข้อยออกไปอุ่น มื้อนี้ข้อยได้อ่อมขี้เหล็กพันปี ถ้าผู้ใดติดตามข้อยสิฮู้ว่าอ่อมขี้เหล็กตัวนี้น่ะมันโดนปานใด ตั้งแต่คราวข้อยเฮ็ดคลิปพู้นล่ะ <laughs> อย่าฟ้าวว่าข้อยเด้อว่าข้อยคือนั่งกินข้าวกับพื้น ข้อยมักนั่งกินข้าวกับพื้นแบบนี้แหมพี่น้อง โต๊ะกินข้าวข้อยก็มีเดะ แต่ข้อยบ่มัก ข้อยมักนั่งกินแนวนี้แหม <laughs> แต่คราวแต่กี้พ่อแม่เฮาก็พานั่งกินข้าวแบบนี้แหละเนาะจ้ะพี่น้อง ตุ้มข้องด้านเบิดเพื่อสิใหญ่ ย้อนว่านั่งขัดตะหมาดกินข้าว <laughs> จักกินข้าวแซ่บบ่แซ่บล่ะพี่น้อง น้ำหนักข้อยขึ้นมายังทันลงอยู่นี่ มื้อนี้ข้อยตั้งใจว่าข้อยสิบ่กินข้าวแลงเด้นี่ ข้อยอดบ่ได้ ข้อยก็เลยกิน <laughs> มาจ่มให้ฟังส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า